Amarin TV.
คุณหมอคะสามีดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังนอนพักฟื้นอยู่เพื่อรอดูอาการอีกทีนะครับ
พ่อถูกแก๊งทวงหนี้ทำร้ายอะแล้วเราจะทำไงดีลูกถ้าเราไม่มีเงินไปจ่ายอะเขาต้องกลับมาทำร้ายพ่ออีกแน่ๆเลยโดม
รีบร้อนมาหาฉันแบบนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมเราต้องเกิดมาจนด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
เรามันซวยเองลูกที่เกิดมาจน ถึงแม้ว่าพ่อจะพยายามทุกทางแล้ว แต่คนจนๆอย่างเราเนี่ย ต่อให้พยายามแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่มีทางรวยขึ้นมาหรอกลูก นอกจากจะฟลุกถูกหวยอย่างเดียว แต่สิไม่ต้องเสียใจไปนะลูก เพราะอีกไม่นานเนี่ย แผนการของเราเนี่ย ก็จะสำเร็จ แล้วถึงวันนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เป็นบ้านหลังใหญ่ๆที่ลูกอยากอยู่มาชั่วชีวิต คุณสุรสิทธิ์เขาจะมาหาให้ลูกได้นะ พ่อเชื่อมั่นว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ย จะเป็นผู้ชายที่ ดูแลลูกให้มีความสุขที่สุด
ค่ะพ่อ
อ้าวเฮ้ย กลับมาแล้วอนุสิทธิ์ เนี่ย วันนี้ได้เจอคุณ สุรสิทธิ์กันหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ย ลุงถามอะไรหน่อย คุณสุรสิทธิ์ก็บอกว่าจะให้เงินเมื่อไหร่อ่ะอีกนานไหม ลุงจะได้มาแบ่งๆกันใช้ไงปะโถเอ้ย อ่ะแต่มันจริงนะลุงก็ไม่ได้อยากจะเร่งรีบอะไรนะ แต่ปานรู้จาดิเขาทวงถามมาตลอดเลย
แล้วคุณสุรสิทธิ์เขาว่ายังไงบ้างอะลูก
ประสิทธิ์เขาบอกเขาไปแล้วค่ะ ว่าค่าใช้จ่าย มันมีอะไรบ้าง
โอ้ยจะค่าอะไรก็บอกก็ไปก่อนที่ไปโถเอ้ยค่ารถค่าลาค่าเสียเวลาค่าแรงค่าผ้า ค่าเครื่องจักรค่าอะไรค่าเหล้ากระเบียก็ว่าไปก่อนเลยปะโถนี่ไอ้คนรวยๆเนี่ยนะ มันไม่มาคิดเล็กคิดน้อยหรอกไอ้พวกนี้มันหน้าบางมันหน้าบางกว่าฉันเยอะของฉันนี่ อย่างหนา
มึงด่าตัวเองก็ได้นะ
อ้าว เอ็งไม่รู้อะไรซะแล้วนี่ ไอ้ความหน้าหนาใจกล้าเนี่ยมันเป็นอาวุธของฉันนะเว้ย ก็เพราะฉันไม่เหรอ ที่พูดให้แกเนี่ย ได้จับเสือมือปราบมาตั้งกี่รายแล้วพูดเอาเงินมาตั้งกี่ครั้งแล้วหาปะโทนี่ไอ้คนหน้าบางๆเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกจะบอกให้
สีไม่อยากให้คุณสุรสิทธิ์เขามองว่าเราอ่ะจะเอาเงินจากเขาอย่างเดียวเข้าใจป่ะคะ รอให้ทุกอย่างมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากกว่านี้ให้งานมาเดินมากกว่านี้ แล้วเราค่อยรอเงินก้อนใหญ่ทีเดียวก็ได้
ก็ได้ แต่หนูต้องจับคุณสุรสิทธิ์เขาไว้แน่นๆนะอย่าปล่อยมือเด็ดขาด ลุงไม่อยากให้เสียแผนของเราลุงไม่อยากให้พลาด แล้วถ้าเป็นลุงเป็นหนูนะลุงจะหาที่มันเหมาะๆสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็นั่งคุยกันดีพูดแค่ครับพอจับไม้จับมือแล้วถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยมันเลยเถิดไปถ้ายิ่งมีลูกเขาได้นะโอ้โหคันนี้สมบัติเป็นของเราครึ่งเลยจะไปทั้งชาติด้วยเฮ้ย
นี่เห็นสิเป็นตัวอะไรอ่ะ เห็นสิเป็นตุ๊กตายางหรือไง สิไม่ได้หน้าด้านที่จะทำทุกอย่างเพื่อเงินเหมือนลุงหรอกนะ
แต่บางครั้งถ้ามันจำเป็นต้องด้านมันก็ต้องด้านแล้ว
พูดไปเรื่อย พูดอย่างเงี้ยลูกสาวกูได้ยังไงฮะ
ทุเรศ แค่เพื่อเงินอะต้องยอมทำทุกอย่างเลยหรือไงวะ
ผมจริงจังกับคุณนะ และผมจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูก หรือว่าพูดจากับคุณไม่ดีอีกต่อไป
ผิดตรงไหน แปลกตรงไหน ที่ฝันจะปีนขึ้นไปให้ไกล อยากได้มันอย่างใครเขา ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางทีชีวิตก็เล่นตลกร้าย ให้ฉันจำใจต้องเป็นคนเลว
สนับสนุนโดย แม้อายุมากขึ้นชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Go ที่มี HMB แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
คุณแม่ของผมอยากทราบชื่อกับข้อมูลโรงงานของคุณศรีนะครับ แต่คุณศรีไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว ผมตอบคุณแม่ไปว่า ผมขอให้เรื่องการลงทุนของผมเป็นเรื่องส่วนตัว และเรื่องของเรา คุณแม่ไม่จำเป็นต้องมารู้รายละเอียดอะไรพวกนี้หรอกครับ
ดิฉันเคลียร์งานของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพันพิษมีอะไรให้ฉันจัดการอีกไหมคะ
ฉันมานั่งไล่ดูโซเชียลมีเดียต่างๆของซิมาลาแล้วนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้หญิงอย่างซิมาลาถึงต้องโชว์ฐานะตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียแบบนี้ เธอลองเข้าไปดูในทุกรูปเลยนะ แล้วก็ลองเข้าไปหาทาง ว่าจะมีทางไหนที่จะทำให้เรารู้จักผู้หญิงอย่างซิมาลามากกว่านี้
ได้ค่ะคุณพันพิษ
แหวนอะไรอ่ะ หรือว่า จะเป็นแหวนที่สุรสิทธิ์ให้
คุณวโรดม
คุณทัศนัย
คุณมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ผมก็มาทำธุระ
ธุระอะไร
ผมมาคุยเรื่องการลงทุน กับเพื่อน
เพื่อนคุณอยู่ชั้นนี้เหรอ
ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของผมทุกเรื่องหรอกนะ ขอตัวนะ
เปลี่ยนใจจะค้างที่นี่เลยจะ เอ้า คุณลูกชาย ไหนบอกว่าไปต่างประเทศหลายวันไง
ไม่ถามจริงๆเหอะ สนใจลูกตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยหรือสนใจแต่ผู้ชายตัวเองในสต็อก แล้วเมื่อกี้คิดว่าผมเป็นใคร
ไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ แล้วมาหาฉันเวลาเนี้ยมีเรื่องอะไร
ผมซื้อของมาฝาก
แหม ยังอุตส่าห์นึกถึงผู้หญิงที่ให้กำเนิดอยู่บ้างขอบใจนะจ๊ะ
ที่จริงผมอยากคุยเรื่องคุณสี่อะ
สุดท้ายก็มาเพราะเรื่องผู้หญิงนี่เอง ทำไม มีอะไร
ช่วงนี้คุณสีไม่ตอบผมเลย โทรไปหาก็ไม่รับ ผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ แล้วผมอยากรู้ด้วยว่าคนที่อยู่กับเขาอ่ะเป็นยังไงบ้าง แม่รู้อะไรไหมได้คุยกับป้ารู้จักบ้างหรือเปล่า
โอ้ย นี่แกให้ฉันตอบคำถามไหนก่อนเนี่ย ไม่รู้สิช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอป้ารู้จาเขาเลย เอามานี่ อย่ายุ่งนะ
อะไรอะ โทรศัพท์ใคร ทำไมต้องห่วงขนาดนั้นด้วย ผมแค่จะหยิบมาดูว่าผู้ชายที่แม่คุยอยู่อะหล่อเท่าผมเปล่า
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง พูดถึงเรื่องหนูสิเนี่ย ฉันก็นึกว่าแก เลิกสนใจเขาไปแล้วซะอีก
ใครว่าล่ะแม่ ผมไม่มีทางยอมให้คุณสีเนี่ยไปอยู่กับไอ้ลูกคุณหนูอย่างไอ้สุรสิทธิ์นั่นหรอกแล้วผมจะไม่ยอมหลีกทางให้ไอ้นั่นด้วย เห็นหน้ามันหมั่นไส้ชิบหาย
ใครเหรอ
แม่ไม่ต้องรู้หรอกขี้เกียจอธิบายว่ะ
แกนี่นะ
เดี๋ยวแม่
อะไรของแกเนี่ย
กลิ่นคุ้นๆ
ก็กลิ่นครีมอาบน้ำไงฉันเพิ่งจะอาบน้ำมาแล้วฉันก็ใช้กลิ่นนี้มาตั้งนานแล้วด้วย ยี่ห้อนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ คนทั่วไปอ่ะไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันหรอก แต่ฉันชอบให้มันเป็นกลิ่นประจำตัวของฉัน มันทำให้แม่ของแกดูแพงดีแกเข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
ที่จริงเธอไม่ต้องรอก็ได้นะ กลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวฉันเอาไปให้ที่บ้านก็ได้
ผม ไม่กล้ารบกวนคุณขนาดนั้นหรอกครับ
รบกวนอะไรกันล่ะ ฉันก็อยากจะไปรู้จักบ้านเธออยู่เหมือนกัน ที่จริง ฉันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรที่บ้านเธอเลยนะ
เรื่องที่บ้านผมมัน ไม่มีอะไรน่ารู้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้
คุณช่วยผมมาเยอะแล้วครับ ผมไม่รบกวนคุณดีกว่า คุณไปพักผ่อนนะครับ
จะไปแล้วจริงๆอะเหรอ นี่เธอแค่รอเอาโทรศัพท์จริงๆอะเหรอ ไหนๆก็เสียเวลารอแล้วอะ อยากกลับขึ้นไปข้างบนอีกทีไหม ลูกชายฉันกลับไปแล้วนะ หรือว่าวันนี้เธอจะเหนื่อยมากแล้ว งั้นฉันปล่อยเธอกลับไปพักผ่อนก็ได้ แล้วค่อยเจอกันครั้งหน้านะจ๊ะ ขับรถกลับบ้านดีๆนะ
ผมเห็นคุณลงรูปแหวนที่ผมซื้อให้คุณน่ะคุณยอมให้ผมดูแลคุณแล้วใช่ไหม
สีคงจะแอบคบกับบอสอย่างที่บอสต้องการแบบผิดๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะ
จะไปไหน ลูกให้แหวนสิมาลาใช่ไหม